สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติเนาะ เนื่องจากเราไม่ได้เจอกันหลายวันมากนะคะ วันเพิ่ง กลับไปทำงานอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่2แล้วเนาะ ก็เนื่องจากช่วงนี้ วันจะบอกยังไงดี เนื่องจากเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ย วันน่ะได้คุยกับ น้องๆหลายๆคนหรือหลายๆท่านก็แล้วแต่ คือมีน้องบางคนนะคะ ที่วันรู้จักนี่แหละ แต่ เนื่องจากว่าน้องน่ะดูก็คือใช้โซเชียลใช้อะไรเหมือนกันกับเรานี่แหละ แต่น้องน่ะ ไปพุ่งโฟกัสอยู่ที่ คนอื่น เหมือนประมาณว่าพอดู ใครเคยเป็นไหม พอดูโซเชียลแล้วก็คือเหมือนแบบพอเห็นชีวิตคนนั้นชีวิตคนนี้ เขาได้ไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราไม่สามารถทำแบบนั้นทำแบบนี้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนะคะ วันอะไม่ได้ใช้โซเชียล ในแง่นั้นนะคะ วันใช้ในโซเชียลในแง่การเรียนรู้ไปหาความรู้ ไปหา สิ่งใหม่ๆที่เราไม่รู้ แต่วันไม่ได้ไปหาไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยคนนี้ไปเที่ยวตรงนั้นคนนั้นไปเที่ยวตรงนี้แล้วเฮ้ยเราไม่ได้ไปเรารู้สึก ได้ค่าหรือรู้สึกว่าแบบโอ๊ยอิจฉาเขาจังเลยเขาไม่ได้ไปอะไรไอเราไม่ได้ทำแบบนั้นอะไรประมาณนี้วันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะสำหรับวันจะใช้โซเชียลเพื่อหาความรู้เพื่อหาข้อมูลเหมือนอย่างวันเป็นคนชอบปลูกกุหลาบวันก็จะใช้โซเชียลเพื่อไปหาข้อมูลเพื่อไปหาวิธีดูแลกุหลาบหานู่นนี่นั่นอันนั้นคือวิธีของวันนะคะวันใช้แบบนั้นนะคะวันจะไม่ดูโซเชียลเพื่อ เอาไปเปรียบเทียบเพื่อไปดูว่าคนนู้นทำอันนั้นคนนั้นทำอันนี้แล้วทำไมเราไม่ได้ทำทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยวันจะไม่ทำแบบนั้นวันจะไม่ทำแบบนั้นวันก็เลยอยาก เอาเรื่องนี้มาพูดวันก็เลยมีความรู้สึกว่า บางครั้ง คนเราอะ ไม่ชอบดูสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในมือ ว่าเรามีอะไรน่าอิจฉาหรืออะไร มากกว่าไม่ใช่ไปดูสิ่งที่อยู่นอกมือเรานะคะเพราะเรื่องบางอย่างที่มันอยู่นอกการควบคุมอ่ะมันเราทำอะไรไม่ได้นะคะเราทำได้แต่สิ่งที่อยู่ในมือเราเราควบคุมได้แต่สิ่งที่อยู่ในมือเราวันก็เลยแค่มีความรู้สึกว่า บางครั้งคนเราอ่ะ ชอบเอาชีวิตเราอ่ะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมคนนั้นมีอันนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราคนเราอ่ะชอบเป็นอย่างนั้นแต่วันคิดว่า จริงๆอ่ะเราควรจะฝึกตัวเองคือไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากนักไม่เอา ทำไมคนนั้นเขาได้อันนั้นคนนี้เขาได้อันนี้ สามีซื้อไอ้นั่นสามีเขาซื้อไอ้นี้นู่นนี่อะไรเงี้ยจะละ สำหรับวันไม่มองแบบนั้นนะคะวันไม่มองแบบนั้นวันถือว่า บางคนที่สามีเขาซื้ออันนู้นให้ทำบ้านให้ซื้อเพชรให้ซื้อของแบรนด์เนมให้ซื้ออะไรให้ก็แล้วแต่นั่นก็คือวิถีของเขาไม่ใช่วิถีของเรา เพราะสำหรับเราสำหรับวันว่าวันมีความสุขในแบบของเรานะคะ เหมือนอย่างที่ว่าเรามีเงิน10,000เราก็มีความสุขของเราในเงิน10,000ของเราเราไม่ได้ไปมองว่าทำไมเราถึงไม่มีเงินแสนเพื่อเราจะไปมีความสุขนะคะวันไม่เป็นแบบนั้นวันไม่เป็นแบบนั้นวันจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ในมือหรือสิ่งที่เราเป็นแล้ววันก็ไม่อยากให้เราเอาชีวิตเรา ไปเปรียบเทียบกับใครอย่าดูโซเชียลแล้ว เอาชีวิตเราไปเปรียบกับคนที่อยู่ในโซเชียลเพราะ 100% เวลาเราเห็น อะไรในโซเชียลส่วนมากเขาจะโชว์แต่ตอนที่เขามีความสุขเขาโชว์ตอนที่เขาได้ไอ้นู้นได้ไอ้นี้ซื้อไอ้นั่นซื้อไอ้นี่ แต่เราไม่รู้หรอกว่ากว่าเขาจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มันใช้เวลามากน้อยแค่ไหน นะคะมันทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ๆแล้วมันตกลงมาใส่มือโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนกว่าจะได้บ้านหลังนึง เขาก็ต้องทำงานเก็บเงินกว่า <laughs> ได้บ้านหลังนั้นคือวิถีมันไม่เหมือนกันนะคะวิถีไม่เหมือนกันวันแค่พอวันเห็นแบบนั้นวันแค่อยากวันนี้วันก็เลยแค่อยากจะมาพูดบอกทุกคนว่าวันไม่อยากให้ทุกคน ใช้โซเชียล เพื่อการเปรียบเทียบวันอยากให้ทุกคนใช้โซเชียลเพื่อการเรียนรู้หาความรู้คือใช้มันให้เป็นประโยชน์นะคะไม่ใช่เอามันมาเป็นเหมือนประมาณว่าไปเปรียบเทียบพอเราเห็นแล้วเราก็จะไม่มีความสุขนู่นนี่นั่นวันคิดว่าอย่าทำแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันไม่จำเป็นมันไม่อะไรเลยเพราะวันเชื่อว่า วิถีใครวิถีชีวิตของใครก็ของคนนั้นค่ะเราอย่าเอา วิถีชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับคนที่หนึ่งคนที่สองอย่าทำแบบนั้นเลยมันชีวิตมันจะไม่มีความสุขมันจะไม่มีความสุข เหมือนวันนั้นที่วันได้คุยกับน้องคนนั้นวันก็ยังบอกน้องคนนั้นกลับไปนะคะว่าแล้วชีวิตหนูไม่มีความสุขตรงไหนไม่เข้าใจ <laughs> เพราะเรามีความรู้สึกว่า ทุกคนมีความสุขในแบบของตัวเองเหมือนอย่างตัวเองเหมือนตัววันเองนะคะวันก็ไม่ได้มีเงินล้านวันไม่ได้มีเงิน20ล้านอะไรก็แล้วแต่แต่วันก็มีความสุขของวันในแบบของวันทุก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 วันด้วยค่ะยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งมีความ ยิ่งเดี๋ยวนี้นะคะยิ่ง หลังจากผ่าน โควิดมาอะไรมาก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ วันถึงได้มีนโยบายบอกคุณสามีว่าวันเราย้ายบ้านเราย้ายเราอยากให้คุณสามีเราเกษียณแล้วเราก็จะย้ายไปอยู่ทางเหนือเพราะวันมีความรู้สึกว่า วันไม่อยากรอ วันไม่อยาก รอว่าอุ๊ย ว่าต้องรอให้คุณสามีเกษียณก่อนเราถึงจะทำอันนั้นจะทำอันนี้วันก็เลยมีความรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องรอเรามีความสุขของเราได้ทุกวัน แค่วันได้กินกาแฟอร่อยอร่อยวันก็มีความสุขแล้วได้ทานอาหารอร่อยอร่อยวันก็มีความสุขแล้ววันจะไม่รอ อะไรทั้งสิ้นต่อไปนี้วันจะไม่รอวันจะลงมือทำวันอยากทำอะไรวันจะลงมือทำเลยวันจะแล้วก็จะไม่เอาชีวิต จะไม่เอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาดเพราะคือถ้าเปรียบเทียบในการเรียนรู้ในการหาความรู้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่จะไม่ไปเปรียบเทียบว่าโอ๊ยอิจฉาเขาเขาได้ไปเที่ยวตรงนั้นเขาไปเที่ยวตรงนี้ ได้ปลูกบ้านหลังใหญ่มีรถอย่างหลังมีรถคันใหญ่คุณสามีซื้อของแบรนด์เนมให้หรืออะไรวันจะไม่ใช้วิถีแบบนั้นนะคะวันจะไม่ทำแบบนั้นวันก็เลยพอวันได้คุยกับน้องคนนั้นวันก็เลยมีความรู้สึกว่าวันอยากเอาเรื่องนี้มาพูด นะคะวันก็เลยวันแค่อยากจะบอกว่า บางคนที่เห็นผู้หญิงที่อยู่ ต่างประเทศแล้วเหมือนประมาณว่าโอ๊ย อิจฉาเธอจังเลยเธอมีความสุขนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้วันก็อยากจะบอกกลับไปว่ากว่าทุกคนจะได้มายืนตรงนี้มันไม่ได้ง่ายนะคะกว่าจะ ผ่านอะไรไปได้ในแต่ละปี ในแต่ละวัน อะไรเงี้ยมันไม่ได้ง่ายเลยอย่างของวันเองตอนวันมาปีแรกวันก็อยากจะบอกว่าวันก็ภาษาก็ไม่ได้ดี ทุกวันนี้ก็ใช่ว่าดีนะคะทุกวันนี้ก็ไม่ได้ดีนะคะแต่ก็พยายามมากขึ้น ปีแรกๆที่มา คือ เขียนคำจดคำเลยด้วยซ้ำไปเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็เขียนภาษานอร์สเขียนคำจดคำเขียนคำจดคำ แต่ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนเลยว่า มันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะคะมันลำบากแค่เรื่องภาษา แค่เรื่องอะไรเฉยๆแต่ทุกอย่างอยากบอกว่าที่นี่ให้โอกาสที่นี่ มีความเป็นอยู่ที่ดีมีสวัสดิการถ้าสิ่งหนึ่งที่จะน่าเบื่อที่สุดคือเรื่องไปหาหมออย่างที่เรารู้ๆกันนี่คือหนึ่งเรื่องที่ทำให้น่ารำคาญที่สุดก็คือการไปหาหมอนะคะแต่อย่างอื่นทุกอย่างโอเคมากและอยากจะบอกว่าขอบคุณโอกาสดีๆที่ มีเข้ามา มีให้ได้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมายเพราะวันคิดว่าถ้าวันอยู่เมืองไทยวันก็คงไม่มีโอกาสที่จะ ได้สามารถทำช่องได้สามารถมีเรื่องอะไรใหม่ๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเพราะสำหรับวันคิดว่าปีนี้ วันโตมากขึ้น คืออีกไม่กี่ปีวันจะตอนนี้วัน50กว่าวันกำลังจะขึ้นไปอยู่ตรงเลข6แล้วนะคะวันก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตใครอย่าเปรียบเทียบค่ะอย่าเอาไปเปรียบเทียบทุกคน มีความสุขในแบบของตัวเองได้อย่าไปมองตรงนู้นตรงนี้เวลาดูโซเชียลอย่าไปเปรียบเทียบนะคะอย่าไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปเปรียบเทียบค่ะเพราะทุกคน มีวิถีของตัวเองอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัววันเชื่อว่าอย่างคนที่เราเห็นว่าโอ๊ยเขามีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถคันโตๆได้ไปตรงนู้นตรงนี้กว่าเราบางทีเราก็ลืมคิดไปเหมือนกันว่ากว่าเขาจะมายืนถึงจุดนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเหมือนกันนะคะมันไม่ได้ง่ายเลยเหมือนเราเหมือนกันเหมือนตัววันเองเหมือนกันกว่าเราจะมายืนตรงนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันแต่ ก็ไม่เคยเสียใจก็ไม่เคยเสียใจที่ได้มายืนตรงนี้แล้วก็มีความสุขทุกๆวัน ที่ได้มายืนตรงนี้เช่นกันนะคะนั่นแหละค่ะวันนี้วันแค่อยากจะมาคุยเรื่องนี้ว่าวันอยากให้เพื่อนๆใช้โซเชียลอย่างมีสติและมีความสุขอย่าไปเปรียบเทียบนะคะอย่าไปเปรียบเทียบขอให้ทุกคนมีความสุข ใน วิถีของตัวเองอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะมีความสุขมากๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะคะทุกคนสำหรับวันอะ ตอนนี้วันมีความรู้สึกว่าวันอยากทำวันนี้ให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต แล้วเราจะได้ไม่เสียใจนะคะจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะแล้ววันก็อยากจะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณ ทุกสิ่งอย่างนะคะที่ ทำให้วันมาได้มา พูดหน้ากล้องได้แบบนี้นะคะวันอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะวันขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกสิ่งอย่างนะคะ นั่นแหละค่ะวันนี้ มาคุยเรื่องไร้สาระกันอีกแล้วนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวมาเจอกันกับวันในคลิปต่อไปนะคะวันขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้วันมาเสมอวัน ฝาก ติชมให้วันด้วยนะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่วันอยากให้เพื่อนๆเขียนคอมเมนต์ให้วันข้างล่างนะคะเพื่อวันจะได้เอาไปปรับปรุงช่องเล็กๆของวันเนาะถ้ายังไงเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะวันขอบคุณมากมาดามวรรณนอร์เวย์นะคะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะดูแลรักษาสุขภาพนะคะทุกคนรักทุกคนนะขอบคุณค่ะ Thank you for watching. I hope you come back to see my channel VC. Thank you. Bye bye.